ครับขณะนี้นะครับเวลา 10:18 น.หลายคนเริ่มเก็บของแล้วครับเพราะว่า เราเริ่มซ่อมกันเสร็จหมดแล้ว นะครับ สมาชิกรถวันนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คันพอดี อย่าเก่งดิอย่าเก่งอย่าเก่ง <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าเป็นเก่งแหมไอ้สัตว์เก่งใหญ่
แต่สั่นไม่สั่นสู้นะ เดี๋ยวผมขึ้นไป
กำลังเดินขึ้นไปดูครับ สังเกตเสียงลมหายใจของตากล้องเลยนะ ว่ามันชันหรือเปล่า
ไม่เหมือนอยู่ใต้เทา
ผมถึงตามเฮียไงพวกเฮีย step เดียวกัน
แม่งแล้วก็ยางแข็งแม่งคอยก็ตี ยังไงก็ไม่รู้
มียกเหมือนกัน นี่ครับ กำลังคิดครับ ว่าจะทำยังไงดี จะสับหรือไม่สับจะแต่งลายหรือเปล่า นี่เหมือนจะในภาพเนี่ยเหมือนจะนี่นะครับ จะไม่ลึกนะ นั่นแหละโถ เหลือเฟือ นั่นก็จะเป็น ภูเขานะครับ ริมนู้น ทุกอย่างเป็นป่าธรรมชาตินะครับตอนนี้ เรากันอยู่ในธรรมชาติ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ท่าทางแล้วมันน่าจะลงร่อง ขึ้นมา ครับสวยงาม
เออ
ทางครับ
เนี่ยรถ คุณแผนไปรอดไปก่อนเลย อยากจะถ่ายรูปก็ขึ้นไปถ่ายเลย ฮะ
ใครมันล่อหมูไหม
ยังไม่ใช่เนินขอนไม้พี่ ใช่เหรอเนินนี้เนินรถไฟเหรอ ใช่
โอ้ยวินยาวแน่เฮีย ดูแล้ววินยาวแน่
คุณเนี่ย ขอยืม spacer
ทันร้อน
กลัวมันจะไต่ขึ้นมานี่
ไม่ถึงไม่ไต่หรอกยังไงก็ไม่ไต่
มันพุ่งขึ้นมาทำไง
ไม่เหลือ
นี่น่ากลัว ไม่ไหว
ระวังพลาดนะพลาด
ระวังเผาขาดนะ
พลาดไหลลงมานี่พลิกเลยนะ
นายกสุดเทียม พอเดี๋ยวเผาขาด
ไอ้นั่นหลุดแล้วอ่ะ
วิทยาคมนะชมสง่างาม
อะไรนะเขามีเส้น
มีอีกเส้นนึง
เส้นนี้จะออกยากเพราะตีเข้าไป มันจะดึงออกง่ายๆ
อันนี้คนที่ขึ้นไปแล้วนะครับ ดูท่าทางการเดินลงก็รู้นะครับว่ามัน ไม่น่าจะชันมากสักเท่าไหร่
นิ้วไหนนิ้วไหน นิ้วแค่ใจนิ้วกลาง โอ้โหเรียบร้อยจบเว้น
ติดอกไหม ติดอกไหม
นั่นแหละ มันลื่นไหม
แปะแล้วแปะแล้วแทะแล้วแทะแล้ว
วับ วับ หลงพวงมาลัยด้วยล้ม
ล้มล้ม เดี๋ยวขาด ล้มแล้ว
เอาหลงพวงมาลัยครับ
โอ้
ไม่เห็น
มองไม่เห็น
เลยเห็นตูดหน่อยเดียว
ไม่ถูก ดูแล้วถอยเอาอีก
เอาให้ได้เห็นไหม
ได้อะ
ผ่านจนได้เอาดิ
โอ้โห
หลุดเลย
ไอ้มันว่ะ
เฮ้ยเจนันยักเริ่มอะไรเหี้ยกูขึ้นได้ว่ะแมวไม่ได้งานเนี้ย
มันว่ะ
แอบหลบเลยผมว่า
แอบหลบไปเถอะ
ฮะ
หลบไปก่อน
เครื่อง
ค้างโหดีนะมันมีแบงค์
เดี๋ยวเฮียของร่วง
ไม่ใช่
แรงไม่ได้
มันยันเนินนี่นะเฮีย
แขวนกระโปง แขวนบ้านเดี๋ยวเขาหัด
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
กระจกไง
กระจกแก
ตอนแท้
ไม่มีเหลือ
แต่งลายกันอยู่นะครับ
พอรอพอจอ
เด็กใหม่เด็กใหม่ โอ้ยกบเว้ย แขวนกระโปรงมันไม่ขาดนะ แต่ถ้าล้อลอยแล้วลงมายันนี่แม่งขาด
ต้องไปขยับหินแล้วน่ะ ต้องดันขึ้นไปหน้าหน่อย